ของคนชุดเดียวกันครับ โยมอย่าเพิ่งเหยียบเข้ามาสิครับ ร้อนร้อนนะครับ
แถวต่อแถวลองกินขนมอย่ากินเสื้อตัวเองนะลูกลองกินขนมนะได้สุดดินมาประวินอะไรกันเราก็ต้องเลือก เก่งมากเลยตบมือให้ตัวเองรอบหนึงได้ไหม
เย้
อ่ะนั่งฝั่งนี้บ้างเดี๋ยวเด็กๆโชว์อีกรอบให้พี่ได้ไหมเออ
วันนี้แบบเพื่อนๆมาทำบุญกันครับเหมือนมาเอาขนมเอาของ
มา โอเค
ของต่างๆมาแจก
มา One two three ไป ชกไป
สวัสดีค่ะวันนี้ เอ้านัดไปไหนวันนี้นี่พวกเราเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว
สี่ตัว
ไถ่หมดเลยโดยพวกเราทุกคนค่ะ แล้วก็เพื่อนๆมีหนิงมีชาย มีนินมี พี่โอ๊ตมะตูมค่ะ น้องเอก แล้วก็หลาย ๆ คนช่วยกัน มีวัวน้ำตาไหลด้วย อันนี้เราก็จะไปดู เอ่อกระบือ คุณพี่นัทไปให้ย่าพี่
อุ้ยอ้ำอ้ำไม่ต้องอุดหนุนแล้วอ้ำบริจาคให้เดอะวอยเยอะมากแล้วไม่ต้องอุดหนุนแล้ว
หนูจะทำบุญกับพี่นะคะ
ใครบริจาคก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะพี่
ใครที่ว่าน้องอ้ำเนี่ยเกียรติจะตีให้เลย
เขาขอบคุณค่ะนางฟ้าของอ้ำ
อ้ำบริจาคเลยทุกอย่างไม่เคยเอาหน้าด้วยอุ้ยล้มเลย
อะไรนะ
ไม่เป็นไร
ได้ไม่เป็นไรพี่เก๋ขอบคุณมากค่ะ